โอ้ยโอ้โห What the heck ชนะงี้ เอาเว้ยเอาเว้ย เป็นไงล่ะ
หากคุณกำลังสนใจหาเว็บเติมเกมราคาถูกอยู่แล้วก็ นี่เลย Richman Shop เว็บผู้ให้บริการเติมเกมออนไลน์ราคาถูก การันตีคุณภาพจากผู้ติดตามถึง 400,000 คน มีเกมมากมายให้ได้เลือกเติมเช่น Roblox Free Fire PUBG Mobile ROV Call of Duty Mobile Call of Duty Warzone Diablo Immortal Valorant 8 Racer Sausage Man Overwatch Genshin Impact LOL Identity V Ragnarok Mobile บัตรกำนัลและบัตรเติมเกมอื่นๆอีกมากมาย เติมเกมแบบคุ้มๆสุดไว เติมก่อนจ่ายทีหลัง นึกถึง Richman Shop โนหนึ่งเรื่องเติมเกม หากใครไม่อยากพลาดข่าวสารโปรโมชั่นเติมเกมดีๆ ไปติดตามกันได้ที่ www Richman Shop หรือ Facebook Richman Shop Line @richman Shop ถ้าอยากเติมเกมคุ้มๆราคาถูกนึกถึง Richman Shop
โจวัสซ่าสวัสดีวัยรุ่นเมกาดีวัยรุ่นดูไบดีวัยรุ่นชาวไทยทุกคนกันด้วยนะครับวันนี้เราอยู่กันในเกม One Piece Fighting Path กันอีกแล้วนะฮะท่านผู้ชมนะนี่เป็นเกมแนว One Piece ต่อสู้ผจญภัยนะครับคนดูโคตรมันโคตรตรึงโคตรอันตรายคนดูอย่าเอาดินะครับเปิดเล่นในส่วนของiOS แล้วก็ Android นะท่านผู้ชมนะแล้วก็ในส่วนของคอมพิวเตอร์ PC อันนี้เป็นเซิร์ฟจีนนะคนดูนะโอ้แรงจังเลยว่า skill บรีนี่แรงจัดๆเลยนะครับนี่สวย โดนอย่าบากายโร ว้า โอ้โหโดนอย่างนี้ <laughs> ตอนนี้หนวดขาวกำลังสู้กับชิกิอยู่นะครับโอ้ ลูกพี่โหดเท่ สวยจิบนี่เลยครับสวยนี่เลยครับสวย โอ้ย โอ้ยโอ้โหโคตรแรง <laughs> skill มึงแรงจังวะเฮ้ย โอ้ชิกิโหดจัดเลยนะนี่คนดูผมบอกเลย ทำไมเป็นเงินแล้ว บาแคลเจยูสวยครับ บาแคลเจยู เอาดิเอาดิ เฟม โอ้ย โอ้ยแม่งเกรียนจังวะคนดูโจมตีโคตรไก่นะ skill อะ ไหวนี่เลยเป็นไงสวนกลับ สวยโอ้ยหลบได้อีกแล้ว แม่งนี่ระยะนี่มา นี่เลยครับสวยเอาไปคืนเอาไปคืน โอ้ย เนี่ยมันเล่นระยะจัดเลยนะคนดูผมเจอชิกกี้นี่แบบหงอยนี่หงอยแดกเลยเนี่ย สวยโอ้ย นี่เลย โอ้โห กูจะรู้ว่าจริงๆเลยมึงเนี่ย มึ <laughs> งเล่นโหดจังเลยวะ เฮ้ย แวง อุ้ย ขี่ไปก่อนดิ เฮ้ย โอ้อย่างเวอร์เฮ้ยตัวแม่งโกงจริงนะนี่ผมบอกเลย โกงจัดเลย นี่ดิโอ้โห โอ้โห ไม่ได้เล่นเลยกูไม่ได้เล่นเลยเนี่ย <laughs> พระเจ้า มันก็เวอร์เกิน ไหว ไม่เล่นนะถ้าไม่ได้เล่นนะคนดูดูจ้ะ คืนที่ฝนมันตกลงมา สวยสวย ว้า โซดาตา สวย โดน เอาเว้ยเอาเว้ย โอ้โห เรียบร้อย ถึงกระตุยเอ๊ะ จะมาเล่นเก็บ stat สักหน่อย stat ไม่น่าขึ้นนะนี่นะอย่างนี้ <coughs> ไปลุย คืนที่ฝนมันตกลงมา เอาเว้ยเอาเว้ยโอ้โหเจอแต่ตึงๆเนี่ยวันนี้ มาดิ นี่อู้ สวยตีก่อนครับเอาดิ นี่แน่นี่แน่ นี่แน่ นี่แน่ เอาดิ ปั๊บสวยนี่แน่เอาดิจะตึงมาจากไหนจะตึงมาจากไหนนี่โอ้โหกดออก <laughs> กดออกไวจังเลยวะพี่ผมกำลังมันเลยอะไรวะเนี่ยจิ๊ก คืนที่ฝนมันตกลงมา คืนที่หนูหรือดาวเต็มฟ้าเอาเกมเอาเกมทำไมมันนิ่งล่ะเฮ้ย เฮ้ยนี่มาเก็บโอ้เจอชิกิอีกแล้ว ทำไมมันขยันเล่นกันจังเลยวะชิกงชิกิชิกากเนี่ยคนดูนะ ผมจะรั่วว่ะคนดู เฮ้ย แล้วตัวมันยังโหดนะ นี่นะครับสวยฉีกมิติก่อนหนึ่งที เอาดิเอาดิ มาว่ะมาว่ะ อู้ สวยอ้าวอันนี้เล่นไม่เก่งนี่มามึงโดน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 อ๋อ โดน โดนชุดใหญ่ไฟกระพริบครับคนดู ปั๊บชวง สวยตีก่อนหนึ่งทีให้มันล้มเดี๋ยวผมโดน skill มัน โอ้ยโอ้โห What the heck ชนะงี้ เอาเว้ยเอาเว้ย อย่างเงี้ยนะ เฮ้ยทำไมมันเมื่อกี้นี้มันบล็อก skill ทำไมเรากดกระโดดได้สองรอบวะคนดูผมงงว่ะ นี่ดิอ้าว นี่ครับสวยเตะก่อน เตะก่อนนอนหลัง โอ้ นี่เลยครับสวย เตะก่อนนอนหลังนี่เนี่ย โอ้ยกำลังจะระเบิด สวย นี่เนี่ยครับสวยนี่เนี่ยครับสวยเอาดิ อย่าไม่มีทางโลเอ้าโหยพอดีเป๊ะเลยกับ skill มัน <laughs> ได้สวนได้สวน มาดิมาดิ นี่เนี่ยครับโดนผมบอกเลยโอ้ย อุ้ย โอ้ใช่นาย โอ้ยวืดได้ไงมาเมื่อกี้นี้ นี่เด้มึงโดนสวย มึงโดน มึงโดน เฮ้ย ปั๊บดูดพลังก่อน แฟงโดนครับอ้าวตายดิอย่างงี้ <laughs> นึกว่าจะเก่ง เอาเว้ยเอาเว้ย มึงโดนนั่นน่ะ ปั๊บ เฮ้ยลืมไปมันลง skill นี้อยู่อู้ โอ้ โอ้โหโอ้โหระเบิดพลังจัด บอกเลย โอ้โหโดนอีกแล้ว มือมึงไวจังเลยวะ <laughs> มือแม่งโคตรไวอ่ะคนดูผมบอกเลย skill มันเหลี่ยมอยู่นะ skill มันเหลี่ยมอยู่นะ Skibidi บีดิโอเย็บเย็บ Skibidi บีดิออนไน Skibidi บีดิฟอเย็บเย็บโอ้โหเอาเรื่องเอาเรื่องลุงจะเล่นเป็นจัดอ่ะอันนี้แสดงว่าเล่นแลเลลี่เก่งมากเลยนะคนดูนะผมบอกเลย คืนที่ฝนมันตกลงมาซุบหลบครับสวย สวย เฮ้ย อ้าวโดนต่อดิครับโดนรัวๆเรียงรัวเรียงเรียง โดนนี่ครับลุง เออ นี่ในทีบอัดไปก่อนเลยสวย โดน <laughs> ลุงติดมุมมึงติดมุมติดมุม ติดมุม เฮ้ย เฮ้ย มันขยัน skill แต่ว่ามันเคาน์เตอร์ไว้ไวนะคุณดู เอาเว้ยเว้ยตึกตัดสินแล้ว แหวง สวยเรียบร้อย skill พี่ช้าไปนะผมขอโทษด้วย เฮ้ย คืนที่ฝนมันตกลงมากดต่อครับ คืนที่ดาวนั้นลอยเต็มฟ้า โอ้โหเอาอีกแล้วชิกิอีกแล้ว ทำไมมันขยันเล่นขยันเล่นนะคนผมไม่เข้าใจจริงๆเลยนะ แต่ตัวมันโหดอยู่นะครับ แบมสวยอุ้ย สวยสวย โอ้โอ้ ปั๊บนี่ดิอะไรโหล ฮ่าฮ่าฮ่าเยอะ เฮ้ย หลบได้ไงวะเมื่อกี้นี่เฮ้ย skill ในเมื่อกี้นี่มันหลบได้คนดู skill นั่นน่ะ skill ลอยขึ้นฟ้าน่ะโคตรตึงอ่ะ ล่องลอย ล่องลอยจัดเลยโดนมึงโดน เอาดิเฮ้ย ปั๊บ นี่เลยครับสวย ว้า โอ้โหกูตาย โดน skill นี้กูตายเลยเฮ้ยตัวมันเกรียนอยู่นะคุณดูนะผมบอกให้ ใช้ได้ใช้ได้ไอ้นี่ ตัวเองสวย ปั๊บนี่เอาดิบีบอย บีบอย แตรดิครับน้องแตรดิครับน้องในวงการบีบอยนะพี่จะบอกเลยนะ เพลง อุ้ย อู้ อู้โอ้โห นี่ เฮ้ย เอาเรื่องจัด เอาเรื่องจัดไอ้นี่แม่งสายเติมแม่งเติมตัวโหดมาที่ผายเลยนะคุณดูนะผมบอกเลย ในเรื่องราวของวงการบีบอยนะ โอ้โห แม่งลง skill กูต่อรัวๆเลยนะเนี่ย เจอตัวตึงนะคุณดูผมบอกให้ ร่วงเลยฮะ คืนที่ฝนมันตกลงมา นี่ โดน อุ้ย โอ้ย มันกดตัวแดงทันนี่ไงมาพี่นี่ เออ เออ โอ้ยกูตายเถอะเอาจริงๆ โอ้โห หัวหน้าครับ พี่ก็โหดเกินนี่แน่ สวยรูดเลยดิ เฮ้ย สวย สวย โดน จะดีไปไหน ในวงการของบีบอยอะนะนี่ <laughs> ตายสิครับ <laughs> ในวงการของบีบอยนะพี่คือที่หนึ่งอยู่แล้ว ไม่ต้องมาพูดเยอะ เวง นี่เนี่ยครับโดน เอาดิเอาดิ ก็พอได้รุ่นปั๊บ โอ้โห โอ้โหกูโดนแข็งเลย ตาย เฮ้ย มันโหดจังเลยไว้พวกนี้ ฮ่าเรียบร้อย ร้อยเรียบ ลุย ยังไม่จบดอกไอ้หนุ่มพี่บอกเลย คืนที่ฝนมันตกลงมา มาเลยจับมาเลยจับ ซาเกดาโพดีจอยตุกตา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 ทุกใจบอเดโพดีกอยตุกตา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  นี่เนี่ยครับสวยในวงการของบีบอยนะในวงการของบีบอยนะตุกตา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  ในวงการของบีบอยอะนะพี่ไม่อยากจะโม้เท่าไหร่ดอก ตุกตาตุกตาตุกตาสวยนี่เนี่ยครับสวยตุกตาตุกตาตุกตักโอ้ยไอ้ห่าเอ้ยวืดสวยนี่เด็อุ้ย อุ้ยสวย ได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่ ตุกตาตุกตาตุกตาตัวโอ้ยโอ้ บายกันเยอะเลย โอ้โหเอาเรื่องนะนี่ไอ้นี่มันเล่นเป็นอยู่นะครับคนดูผมบอกเลย อะไรหรอ เฮ้ยโอ้โหเคาน์เตอร์จัด Counter Strike จัดอ๋อกูล่วง อี บ้ากะ ทำไมพี่สมหวังเลยเหรอ คืนที่ฝนมันตกลงมาโอ้นี่แน่เฮ้อ โอเคนะท่านผู้ชมนะก็ประมาณนี้แล้วกันนะสำหรับตัวเกม One Piece Fighting Path นะลิงก์โหลดเกมนี้อยู่ด้านล่างคำจะคลิปไปโหลดมาเล่นกันได้นะครับสำหรับวันนี้พี่โก้ตัวก่อนเจอกันใหม่คลิปหน้าบายจ้า